อันดับแรกครับ ในการเปลี่ยนภาษานะครับอาจารย์ เบื้องต้นเรามาดูอยู่สองส่วนครับ ก็คือในส่วนของตัวทางฝั่งซ้ายในส่วนของ Project Key เนี่ยจะมีหัวข้อ Project Language อยู่ นะครับ ที่ Project Language จะเป็นตัวกำหนดว่าในโปรเจกต์ของเราเนี่ย จะใช้งานทั้งหมดกี่ภาษา max สูงสุดเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ เรามีแค่ในส่วนของภาษาอังกฤษ ตอนนี้อาจารย์ใช้ภาษาไทยครับ เราก็มาดูที่ไทย นะครับ เราก็เลือกที่ไทยก่อน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ นะครับ device setting นะครับ ที่ device setting เนี่ยจะมี language and font อยู่ เมื่อเราเลือกว่าจะใช้สองภาษา เราต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเราจะทำการใส่ภาษาไทยเข้าไปด้วยครับ นะครับ ในหน้า language and font เนี่ยก็ติ๊กถูกในเครื่องหมายที่เป็น language ที่เป็นภาษาไทย นะครับ ทีนี้ทวนอีกครั้งนะครับ ที่ project language นะครับ เลือกที่ English แล้วก็เลือกไทย ที่ device setting ที่ language and font นะครับ ยืนยันภาษาที่จะเลือกขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของ WinCC Micro ครับอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ในเมนูของ language and font แล้วก็ในส่วนของตัว Project Language น่าจะเหมือนกันนะครับ เพราะตอนนี้ผมลงไม่ได้นะครับเพราะใช้ Windows เจ็ด หกสิบสี่ บิต ต่อมาเดี๋ยวผมจะลองทำตัวอย่างง่ายๆให้อาจารย์เห็นครับ โดยเริ่มต้นที่สกรีนหนึ่ง ผมจะเลือกในส่วนของ text field ขึ้นมาก่อน วางเอาไว้ นะครับ วางเอาไว้ก่อนเป็น text field เรามาดูที่หน้าในส่วนของ Project Language ในส่วนของ Project Language ด้านบนจะมีอยู่สองส่วนครับ ก็คือ Reference Language อันนี้ถ้าสะดวกเนี่ยก็ reference ไว้ที่ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ย ตรง General เนี่ย มันเป็นการเลือกครับว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเราจะเข้าไป แก้ไข นะครับ ใน Object เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นแก้ไขที่ฝั่งภาษาไทยหรือฝั่งภาษาอังกฤษ อย่างเช่นในช่อง text ตอนนี้เนี่ยของผมจะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ผมก็ลองพิมพ์อย่างเช่นชื่อผมแล้วกันนะครับ T O M นะครับ ผมปรับฟอนต์ให้ใหญ่หน่อยนะครับ T O M ตอนนี้ T O M จะเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ หัวข้อ Project Language เนี่ย ตรง Editing Language มันอยู่ที่ English United States นะครับ ทีนี้ผมบอกว่าไอ้ตรงคำว่าป้อมเนี่ยนะครับ กรณีที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยอยากให้มันโชว์คำว่าปออมปอมไม่โทรป้อมที่ Project Language Editing Language นะครับ เราเปลี่ยนครับให้เป็น Editing ที่ไทย นะครับ แล้วก็กลับไปที่สกรีนหนึ่งจะเห็นได้ว่าคำว่าป้อมภาษาอังกฤษเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหายไปแล้ว เราต้องทดแทนด้วยในส่วนของการพิมพ์ภาษาไทยเข้าไป นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้ใหญ่ขึ้นนิดหน่อย นะครับเท่าเดิม นะครับ อันนี้คือในกรณีของตัวอักษร ในกรณีของปุ่มก็เหมือนกันครับ ผมเลือก button มานะครับ button หนึ่ง นะครับสอง button แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเอาสอง button นี้เนี่ยเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษา ปุ่มแรกนะครับ ตอนนี้เรา editing ที่ภาษาไทย ปุ่มนี้ผมจะทำให้เป็นปุ่มที่เขียนข้อความว่านะครับ อังนะครับ อังก็คืออังกฤษนะครับ ผมสั้นๆนะครับ ผมก็พิมพ์ครับอัง นะครับ ทั้งตอน on แล้วก็ off แล้วก็ on นะครับ อัง แล้วก็ ที่ปุ่มนั้นขวามือ ผมจะเป็นพิมพ์คำว่าเป็นปุ่มเวลาเปลี่ยนแล้วเป็นภาษาไทย ผมจะเขียนแค่ตัวอักษรก่อนผมเขียนว่าไทย นะครับ นะครับ เขียนว่าไทย เขียนว่าไทย นะครับ เราได้ภาษาไทยแล้ว นะครับ ทีนี้เราลองกลับไปในส่วนของ Project Language ครับ ลอง Editing Language เนี่ย เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษครับ เรากลับไปที่สกรีนหนึ่งเหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าปุ่มเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เขียนเป็นภาษาไทยในส่วนของปุ่มซ้ายมือเนี่ย เป็นอังก็คืออังกฤษ ปุ่มขวาก็คือไทยอ่ะไม่มีแล้ว เราเข้าไปแก้ครับ ปุ่มเมื่อสักครู่นี้ที่ให้เป็นคำว่าอังเนี่ยนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น eng ครับ ก็คือ English สั้นๆง่ายๆนะครับ eng ทั้งตอน off แล้วก็ตอน on นะครับ แล้วปุ่มขวามือครับ ผมจะพิมพ์คำว่าไทย ครับผม ทีนี้เราก็ได้แล้วครับสองอัน ก็ได้สองอันแล้วครับ ที่ปุ่ม English นะครับ ผมจะเข้าไปที่ Event ครับ แล้วเลือก Test ครับ แล้วก็ใช้เมื่อเราเอามือเอานิ้วสัมผัสที่ปุ่มปุ่มนี้แล้วนะครับ เราก็ add function ครับ ในส่วนของตัว setting นะครับ เราก็เข้าไปที่ setting แล้วเราเจอหัวข้อ set language เราเลือกที่ set language ครับ ที่ปุ่ม English ตรง set language เนี่ย มันมีอยู่หลายแบบ ถ้าเราใช้เป็นค่า default มันจะเป็นการวนในการสลับ นะถ้าใช้ toggle กดครั้งหนึ่งเป็นไทย กดอีกครั้งนึงเป็นอังกฤษวนตามที่เราเลือกว่ามีกี่ภาษาก็ใช้ toggle แต่ตอนนี้เราจะกำหนดปุ่ม English เนี่ยให้กดเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียว จาก toggle ครับมันมีให้เปลี่ยนครับ เป็นอะไรครับ ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ในหน้าจอนี้นะครับ ในกรณีที่เราเลือกขึ้นมาแล้ว มันโชว์แค่ภาษาใดภาษาหนึ่ง เราต้องกลับไปเช็คในส่วนของหน้า Language and Font ด้วยว่าเราเลือกภาษานั้นๆขึ้นมาให้ตั้งค่าด้วยหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เลือกเป็น English ครับ อีกปุ่มหนึ่งครับที่ไทยครับ เราเลือกที่ Test เหมือนเดิมครับ เข้าไปที่ฟังก์ชันเลือก Setting แล้วก็ Set Language ผมก็จะเปลี่ยนเป็นไทยครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือในส่วนของการเปลี่ยนภาษา ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเมนูอะไรต่างๆ เปลี่ยนได้หมด เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าไปตั้งค่าตามที่เราแจ้งไว้ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูครับ เพราะว่าในส่วนของตัว WinCC Advanced ของผมมีตัว runtime อยู่สามารถ runtime ให้ดูได้ ผมก็ลอง test ให้อาจารย์ดูได้ครับ นะผมก็ได้สกรีนมานะครับ ตอนนี้ ตัวภาษาอังกฤษต้นเนี่ยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ผมเปลี่ยนกดปุ่มที่เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยครับ เห็นไหมครับ ทั้งข้อความทั้งปุ่มเป็นไทยหมด ผมเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษ ทั้งปุ่มและข้อความก็เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ แค่นี้เองครับ ผมครับ